เทคนิคลับนะครับหาจุดกลับตัวของหุ้นนะครับผมซึ่งเทคนิคนี้นะครับจะแตกต่างจากเทคนิคเดิมนะครับซึ่งในตลาดหุ้นช่วงนี้นะครับมีการ downtrend และฟอร์มตัวเป็น uptrend นิดนึงให้เราเห็นสัญญาณบางอย่างนะครับผมซึ่งสัญญาณนั้นนะครับจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเห็นมากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราสามารถใช้อะไรนะครับมาจับสัญญาณการเคลื่อนที่ที่เซ็ตมีการเปลี่ยนแปลงได้บ้างครับวันนี้ผมจะมีคำตอบนะครับพี่ๆดูนะครับว่าชาร์ตตอนนี้เนี่ยก็คือ SET Index ไทยนะครับผมซึ่ง SET Index ไทยนะครับสามารถที่จะใช้กับ OBV ได้ครับผมซึ่ง OBV เนี่ยย่อมาจากว่า On Balance Volume นะครับผมซึ่งถ้าใครมีข้อสงสัยว่า OBV คืออะไรแล้วมีเทคนิคยังไงบ้างแบบเจาะจงเนี่ยสามารถไปดูคลิปย้อนหลังตรงนี้ได้เลยครับแล้วมาดูกันครับว่าเราสามารถที่จะใช้ดูภาพรวมของตลาดด้วย OBV กับ MACD ได้อย่างไรนะครับผมแล้วก็หาจุดกลับตัวของรายหุ้นได้อย่างไรนะครับมาดูกันครับซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอให้พี่นะครับใช้เส้น trendline ก่อนครับซึ่งเส้น trendline เนี่ยจะบ่งบอกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยครับแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับผมซึ่งถ้าสมมติว่าราคาเนี่ยเคลื่อนที่ high ทำ high ขึ้นแล้วก็ low ทำ low ที่ต่ำกว่าเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงครับซึ่งเราก็ต้องรู้นะครับว่าฟอร์มตอนนั้นเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลงหรือใครจะใช้เส้น EMA 100 ก็ได้เช่นกันครับในตอนนี้ผมใช้เส้น trendline นะครับเพื่อเห็นความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคซึ่งเส้น trendline ครับบ่งบอกอะไรบ้างครับบ่งบอกว่าช่วงเซตที่ผ่านมาครับตั้งแต่ต้นปีครับเขาแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนเลยครับผมถ้าใครเล่นหุ้นเนี่ยหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลงได้ครับผม 80% เนี่ยถ้าสมมติว่าพี่ซื้อไปแบบ100 บาทเนี่ยหุ้นประมาณ 80% ของพอร์ตพี่เนี่ยอาจจะลงได้นั่นเองครับผมซึ่งมันสำคัญมากๆต่อการลงทุนนะครับแล้วมาดูกันครับว่าในการลงทุนนะครับเราควรจะดูเซตอย่างไรบ้างกับ OBV กับ MACD นะครับซึ่งขั้นตอนแรกครับเรามาดูกันครับว่า OBV เนี่ยเราต้องรู้กันก่อนครับว่าในการ cross ขึ้นของเขาเนี่ยเส้น OBV หรือว่าเส้นแดงอ่ะมันต้อง cross ขึ้นเส้นดำหรือว่า AOBV นั่นเองครับผมซึ่งถ้าเขามีการตัดขึ้นแล้วเนี่ยการลงทุนระยะยาวเนี่ยสามารถเข้าซื้อได้นั่นเองครับผมแล้วก็ผมก็จะเอา indicator หนึ่งหรือว่า MACD หนึ่งอ่ะของ histogram น่ะมาจับจังหวะอีกทีว่าถ้า MACD ยังไม่เป็นสีเขียวด้วยคืออะไร MACD เนี่ย histogram ต้องเป็นสีเขียวเพราะว่า MACD histogram สีเขียวเนื่องจากมันจะมีการคำนวณของ MACD นะครับผมถ้าใครสงสัยเนี่ยว่า MACD คืออะไรก็มีคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับ MACD histogram สีเขียวบ่งบอกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยมีพลังงานเข้ามากยิ่งขึ้นมีพลังงานแนวโน้มขึ้นที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถ้า OBV ตัดขึ้น AOBV แล้ว MACD ยังเป็นสีแดงจุดนั้นไม่ได้เป็นจุดที่น่าสนใจต้องมีการตัดขึ้นแล้ว MACD histogram เนี่ยต้องเป็นสีเขียวด้วยช่วงนั้นน่าสนใจมากๆแล้วเราต้องดูว่าฟอร์มเทรนตอนนั้นเป็นเทรนขาลงหรือขาขึ้นถ้าสมมติว่าเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วมันมีสัญญาณ OBV ตัดขึ้นกับ MACD เนี่ย histogram สีเขียวเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราจะรับความเสี่ยงมากกว่าแต่ถ้าช่วงไหนเนี่ยราคามีการ break เส้น trend line เป็นแนวโน้มขาขึ้นได้แล้วเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเราจะรับความเสี่ยงได้น้อยกว่านั่นเองครับผมความเสี่ยงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนเนี่ยจะรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วมาดูกันครับว่าเซ็ตเนี่ยมีการ cross ขึ้นของ OBV ตอนไหนบ้างนี่ครับในจุดนี้เลยครับเห็นไหมครับว่าจุดนี้ครับ SET Index นะครับมีการ break เส้น trend line เดิมไปได้แล้วนะครับแล้วก็ OBV ครับมีการ cross AOBV เล็กๆให้เราเห็นเลยนะฮะแล้วก็ MACD histogram นะครับก็มีเป็น histogram สีเขียวละช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เซ็ตเนี่ยจะกลับตัวแล้วครับจุดนี้จุด confirm มากๆครับไม่ว่าจะเป็นการ break out เส้น trend line ครับหรือว่า OBV cross AOBV ก็ตามครับหรือว่า MACD histogram เนี่ยสีเขียวบ่งบอกว่าพลังงานเยอะนะครับซึ่งช่วงนี้ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อหุ้นเนี่ยเราสามารถซื้อได้เพราะว่าถ้าเซ็ตมันปรับตัวขึ้นเนี่ยหุ้นทั้ง 80% ของในกระดานเทรดเนี่ยก็จะขึ้นด้วยครับมันจะมีน้อยมากครับหุ้น 20% ที่ไม่ได้เคลื่อนที่ตาม SET Index นะครับแล้วเรามาดูกันครับว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อหุ้นไปเนี่ยเห็นไหมฮะหุ้นเราก็จะปรับตัวขึ้นตาม Index เลยครับจุดนี้ฮะเห็นไหมฮะเราก็ถือไปจุดนี้ครับ เห็นแบบนี้นะครับแท่งเดียวเนี่ยเซ็ตดับปิดบวกประมาณ10กว่าจุดอะช่วงนั้นเนี่ยหุ้นของเราเนี่ยมันก็บวกมาแล้ว 5-6% แบบง่ายๆเลยเห็นไหมฮะคือจุดนี้มันมีความสำคัญมากๆครับแล้วเรามาดูกันครับว่าถ้าสมมุติเราซื้อหุ้นในจุดนี้แล้วหรือว่าใครจะเล่น TFEX ก็แล้วแต่เพราะว่าเล่น TFEX ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่านะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะเล่นหุ้นนะครับผมมาดูกันครับว่าถ้าสมมติผมซื้อหุ้นไทยแบบปกติเลยหุ้นสามัญเนี่ยครับผมสามารถทำกำไรได้มากๆเลยเห็นไหมครับเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ตาม SET Index อยู่ละเห็นไหมฮะผมก็ถือตามไปของ OBV แล้วรู้จุดซื้อแล้วนะครับจุดซื้อนะครับว่า cross ขึ้นครับจุดขายละจุดขายตรงไหนจุดขายคือถ้าเรามาเข้าในระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องขายในจุดที่ OBV ตัดลงนั่นเองครับผมหรือว่าใครเนี่ยจะรอในจุดขายที่แท่งเทียนสีแดงอ่ะห่างจากตัวของแนว trend line ก็ได้เหมือนกันครับผมโอเคไหมครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับสมมติว่าตรงนี้เส้น trend line อยู่นี้ใช่ไหมครับผมอาจจะขายในจุดนี้ก็ได้เพราะว่ามันห่างละโอเคไหมครับผมใช้ทฤษฎีก้างปลามาจับครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างก็ต้องเข้ามาที่ก้างปลาใช่ไหมครับถ้าแท่งเทียนสีแดงเนี่ยห่างจากเส้น trend line มากๆนะครับบ่งบอกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นสูงได้ดีแล้วอาจจะปรับตัวได้เร็วก็อาจจะมีความเสี่ยงที่เขาจะย่อแรงนะครับผมโอเคไหมจุดนี้ผมก็อาจจะขายตรงนี้ก็ได้แต่ว่าเราเข้ามาในระยะยาวแล้วเราก็ต้องขายตามระยะยาวใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าจุดนี้ยังไม่มีให้ขายเลยเห็นไหมครับเราก็ถือตามได้ใช่ไหมครับแล้วเรามาดูหุ้นที่มันค่อนข้างที่จะเพิ่งกลับตัวกันนะครับ ครับอย่างเช่นหุ้นตัวนี้เลยครับเราก็ตีเส้น trend line อย่างที่ผมเพิ่งกล่าวไปนะครับตีเส้น trend line จับจุดไว้ก่อนว่าจุดไหนในน้องขาลงจุดไหนเพิ่งเบรกขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ครับพี่ๆจะเห็นได้ว่าเส้น trend line เนี่ยมันสามารถมีการอัปเดตได้นะครับเพราะว่าเราจะดูว่าราคาล่าสุดเนี่ยที่มันเคลื่อนที่ย่ำๆอยู่เนี่ยมันอยู่ในแนวโน้มขาลงหรือขาขึ้นนะครับซึ่ง2เส้นนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนครับเห็นไหมครับว่าจุดนี้ลงมาแล้วตรงนี้มันไม่หลุดก็สามารถขึ้นต่อได้ แล้วเรามาโฟกัสช่วงไหนดีจุดนี้นะครับเส้น OBV cross ขึ้นแล้ว MACD histogram เป็นสีเขียวอ่อนๆครับผมถ้าพี่ไม่เห็นนะครับเนี่ยผมจะซูมตรงนี้ให้ดูนะตรงนี้ครับเป็นสีเขียวอ่อนๆละจุดนี้เป็นจุดที่ซื้อได้แล้วมีการเบรกขึ้นของเส้น trend line ด้วยจุดนี้คือยืนยันทั้ง3เลยครับทั้งเส้น trend line ก็ดีแล้วก็ทั้ง OBV ก็ดีแล้วก็ในส่วนของ histogram เนี่ยเป็นสีเขียวอ่อนๆตรงนี้สามารถซื้อได้ครับผมโอเคซื้อไปแล้วเนี่ยครับเห็นไหมฮะราคาก็ปรับขึ้นต่อได้จริงแล้วเราสามารถที่จะหาหุ้นต้นรอบได้ด้วยครับจาก OBV กับ MACD นะครับผมหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะตัวอย่างนี้ครับที่ผมบอกว่าในจุดที่มันเป็น downtrend แล้วสามารถซื้อได้ไหมซื้อได้ครับสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูกันก่อนว่าจุดไหนมันเป็นการเคลื่อนที่รูปแบบไหนนะครับหรือว่า pattern แบบไหนคือช่วงนี้ถ้าผมต้องบอกเลยว่าช่วงนี้มันเป็นค่อนข้างกรอบ sideway อย่างชัดเจนครับช่วงนี้แล้วก็การตัดขึ้น OBV เนี่ยมันก็จะตัดขึ้นตัดลงบ่อยๆซึ่งถ้าสมมุติว่าราคามัน sideway นานๆแบบนี้นะฮะเราก็จะใช้ OBV ได้ไม่ค่อยดีนะครับผมเราต้องรอให้มัน confirm การเบรกขึ้นก่อนนะครับเราถึงจะใช้ได้ดีนะครับผมซึ่งจุดนี้ครับนี่คือ downtrend นะครับจุดนี้นะครับ มีการเบรกขึ้นตรงนี้ แล้วในส่วนของ histogram สีเขียวก็เป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้เราสามารถซื้อได้ไหมซื้อได้ครับ แต่ว่าถ้าจะไปถือระยะยาวเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันก็จะไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันมีเส้น trend line downtrend เนี่ยกดหัวอยู่นะครับเห็นไหมฮะเราก็ต้องใช้เส้น downtrend ในการประกอบตีด้วยนะครับผมเห็นไหมฮะพอซื้อได้กำไรได้จริงครับนี่ครับ นี่ครับถือ run ไปครับ จนมาชนเส้น trend line ครับผมเห็นไหมครับที่ผมบอกนะว่า ถ้าสมมุติว่าเราซื้อจากกรอบแล้วเนี่ยถ้าแท่งเทียนสีแดงเนี่ยมันห่างจากที่เราตีไว้เนี่ยปัจจุบันนะครับที่เราตีกรอบเส้น trend line ไว้เนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดขายได้ครับเพราะว่ามันห่างแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็กดเส้น trend line กดไว้อยู่นะครับจุดนี้ก็เป็นจุดขายได้เห็นไหมฮะก็ลงมาเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับว่าในการเล่น downtrend เนี่ยก็สามารถเล่นได้แต่ว่ามันจะถือยาวไม่ได้เพราะว่ามันจะโดนเส้น trend line กดไว้อยู่นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเส้น trend line เนี่ยมันเป็นเส้นที่มวลชนเขาดูกันเพราะมันเป็นความรู้พื้นฐานมากๆคนมวลชนเนี่ยก็จะดูแล้วก็ให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับผมให้ความสำคัญมากกว่า OBV หรือ MACD อีกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้นะครับแล้วก็ทุกคนก็เล็งเห็นความสำคัญของมันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็หวังว่าพี่ๆเนี่ยจะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการเทรดได้นะครับผมโอเคไหมครับอย่าเพิ่งเชื่อผมไป backtest ก่อนครับว่าจุดที่ผมให้ดูเนี่ยมันมีจุด success rate เท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับผมไปปรับใช้ให้ดูนะครับผม